สวัสดีนะคะคุณลูกค้าขา สำหรับในนะคะคลิปนี้พี่บีพาคุณลูกค้ามาเยี่ยมนะคะมาเจอเจอครอบครัวอันใหญ่บึ้มของพี่บีค่ะในวันนี้เรามีคนเป็นนะคะคุณลูกค้าขาเป็นร้อยเลยนะคะที่มานะคะอยู่ในณที่นี้เรามานะคะเอ่อสวัสดีปีใหม่ญาติผู้ใหญ่กันค่ะคุณลูกค้าขาเราไปดูกันเลยนะคะว่านะคะครอบครัวพี่บีจะใหญ่ขนาดไหนนะจ๊ะไปเลยค่ะ
ข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลยไปไปเลยค่ะ อ้าวนั่งเลยข้างหน้าเลย
อ๋อโอ้โหมึง
เดี๋ยวไปให้ อากงอาม่าไง
เข้าใจค่าเช่าเท่าไหร่วะ
จะบอกว่าตามธรรมเนียมถ้าเกิดว่าเราเรียนจบแล้วแม่และเรามีงานทำแล้วเราจะไม่ได้ซอง
ต้อง
แต่ปีนี้เราให้ซองกูก่อนกูต้องให้ซองเรากลับนี่เลยแล้วก็ส้ม
อันนี้ก็เป็นการแลกส้ม
ใช่
ก็เราจะไปอวยพรผู้ใหญ่เราจะต้องมีส้มสี่ลูกแบบนี้ไปและไปแลกส้มกลับมา
และแลกซองอ่ะ
สิ่งที่เราได้มาเออซองก็อีกเรื่องนึง <laughs> สิ่งที่เราได้มานั่นคือคำอวยพรทุกๆปีพี่บีกับครอบครัวทุกคนจะได้คำอวยพรสิ่งหนึ่งที่กูพูดเมื่อกี้คือ
จากผู้ใหญ่
ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และเราก็ประสบความสำเร็จในคำนี้จริงๆเจริญรุ่งเรือง
ในทุกๆปี เพราะกูอวยพรเราตลอด
ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะโอเค มีสุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้ว
สีมาเป็นเศรษฐีเงินทองเทมาไหลมา
จ้า
อ่าต่อไปครอบครัวทางพัทยาค่ะมาต่อคิวเลยค่ะ
จ้า อ๋ออันนี้ส้ม
ครอบครัวใหญ่
ของผม
ครอบครัวใหญ่มารอ
อ้าวกี่คนอ้าวไป อ้าวไป
รอรับอั่งเปาเลยครอบครัวใหญ่
คนนี้นี่เปิดกระเป๋าว่ายังใหญ่เลย
เออ
กระเป๋าเยอะมากเลย
แต่เนี่ยรอรับอยู่ไหมรอรับจากเนี่ยหลานๆอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งกุ้งมาให้ เดี๋ยวส่งกุ้งมาแทน
รอรับรอรับเนี่ยเมื่อไหร่จะได้รับของไอ้ไอ้เนี่ยสักทีนึง ฮะเออ
อ้าว ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใจ
อ่า
ให้ตัวแจ้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
อ่า
นะก็ลูกหลานทุกคน มาอวยพรตัวแจ้แล้ว
อ่าค่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
ขอขอขอบใจอ่ะก็ขอให้ทุกคนเหมือนกันสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็อะไรอ่ะ
สวย
สวย
สวยนะให้สวยๆนะครับ แล้วก็ขอทำอะไรทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเงินทองอยู่เย็นเป็นสุข
อาม่า
ทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญ
เดี๋ยวอาม่าผิดซองนะให้อาม่า
อ่ะ เหรอ
อันนี้เขาให้เอออันนี้เขาให้เอาเก็บซองนี้ดีๆ
โอเคโอเค
เก็บอย่าไปหลงไปกันอื่น
วางไว้ก่อนก็ได้
มาใหม่เหรอ
อาม่า
อาม่าแจ็คอยู่ข้างหลังนะ
เอามาทุกคนอยู่กัน
อาม่าอยู่กันหมดทุกคนนะ
โอเค
โอเค
เอาเฮ้ย
เอามามามา เอาเข้าคิวมาลูกเข้าคิว เอ่อคนนี้ล่ะ คนนี้คนแรกคนที่
อันนี้ต้องมาให้เลย
อ้าวไป เอาเข้าคิวมา
โอ้ยวันนี้รวยแล้วนะรวยยังรวยยังจ้า
รวย
รวยแล้วนะ
โอ้ยเขามีเขามีโพยนะให้ใครให้ใครบ้างเลยนะอ่ะ เอายิ้มหวานหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มือใคร
อ้าวเข้ามาเข้ามา
ของมาเมื่อคืนนะ
อ้าวอ้าวถอยอ้าวเจ๊เข้ามา ขยับกันมา
ของเราค่ะ ได้เหรอเอาเข้าไปเลยเต้นเลยเข้าไปเลย
ของหนูไม่ใช่ของมา
เออเหมือนกันมา
คนสวยคนสวยสองคน แม่ อันนี้แม่ขโมยซองหนูอ่ะ
ไม่มันดึงไม่ออกว่ะจุ๋ม
หนูก็ดึงออกหนูไม่ออก
อ่ะอ้าวมา มีอังเปาซิงเจียยูอีซิงนี่วักใช้ ให้เฮียกับเจเอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่แบบนี้นานๆอีกเป็นสิบสิบปีเลย
เอาแค่นี้เหรอเอานานกว่านี้
เป็นร้อยร้อยปีเลยเป็นไง
เอาให้สวยอมตะด้วยค่ะ
เออสวยอมตะด้วยอ้าว
สวยอมตะก็เสียซองแล้ว
ใช่ใช่
ซองจริงๆ
อ่า
เอาอันนี้
ตอนนี้เป็นการมอบส้มของทีมจุ๋มมิลาตี
รับนะเราส่งมาต้องรับเลย
แห่ง
เออเอาอันนี้ให้หลานนะ
แล้วก็ทีมพัทยา
ให้หลาน
ทีมพัทยา
เปลี่ยนลงไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่เจอกันนานวันนี้ สวยเหมือนเดิม
โตขึ้นใหญ่ขึ้นเจริญขึ้นนะทำอะไรก็
เฮงเฮงรวยรวยใครมาวันนี้ให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะ กลับไปเนี่ยรวยรวยเฮงเฮง
อ้าว
รับอังเปากันไป
เจริญรุ่งเรือง
อาม่าแจกมือระวิงเลยอาม่าบุญยดา
อันเนี้ย ไปแล้วเนี่ย
ไปงอกเงย
คูณ ร้อยเท่าทวีคูณ
พอคูณ
แล้วก็อย่าลืมนะรางวัลของหนูนะ
อ่าเด็กๆจะมีความสุขกันมากวันนี้วันรับอั่งเปานะคะ
อ่าอยู่ตรงนั้นรางวัลนี่เก็บมาตั้งหลายสิบปีแล้ว
ยิ้มกันทุกคนเลย
ต้องเอาให้ได้
เอ่อ
ยิ้มกันทุกคนเลย
หยิบออกไปก่อนได้เลยได้ไหมเฮียไม่ต้องจับฉลากได้ไหม
ไม่ได้เขา เขาเขาเขามีเกมหรือมีฉลาก
เขาเป็นคนจัดนี่งานนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะไม่รู้เขาทำอะไรด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวมาใครเรียนอยู่ใครนี่อยู่อ้าว
อ้าวใครยังไม่มาใครเรียนใคร เรียน
เอาไป
อ๋อเรียนอยู่คนเดียว อันนี้เรียนอยู่เหรอ เรียนอยู่อ้าวอ้าว อ้าวยังไม่จบมารับไป บางคนจบแล้วก็จะไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว
แต่ก็บอกว่า
จบแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แม่เมื่อกี้ซ้อมหนูหนูต้องได้ไก่ขอบคุณค่ะ
อะไร เอาไม่เป็นไร
หนูฉลาด
มาทุกปีเพราะว่านี่เป็นปีแรกที่เพิ่งมานะ
แล้วก็ทีมที่สองจะเป็นของน้องไอซ์
โอเค
แล้วก็มีใครจะแสดงอะไรอีกไหม อ่าทีมที่สามของของใครของ
กลัวไม่ได้รางวัล
โอ้ยเอาไปเลยลูก
คือ
เฉพาะชุดนี้ก็ไม่เหลือแล้วชุดนี้ก็เต็มเต็ม
คือได้ตั้งแต่หัวบันไดแล้ว
ใช่ไหม
โอเคขอให้สุขภาพแข็งแรงนะปี
เออจ้า
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เหมือนกันนะก็ให้เฮงให้ปังกันทุกคนนึกคิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนากันทุกคนแล้วกันเนาะเออโอเค เอาไปหวกแล้วลูก
ปลื้มปลื้มใช่ไหม
ปลื้มปลื้มได้เห็นแล้วปลื้มมากเลยลูก
ปีปีหน้าคงต้องใหญ่กว่านี้
ปลื้มหรือตกใจ
ไม่ไม่ปลื้มปลื้ม
เอ่อคนไหนยังไม่ได้มอบส้มคะ
ปลื้มเขา ปลื้มอ่ะ
เฮียโน้ตมอบส้ม
เพราะว่าดูจากเจอจากอะไรนะตัวเล็กๆใช่ไหมเห็นจากตัวเล็กๆเห็นจากอะไรมา
ใครยังไม่มอบส้มอีกมามอบส้มเลย
ปลื้มมากปลื้มมาก
เดี๋ยวจะมีการแสดง
จีจียุอีเอาพูดสิจีจียุอี
อุ้ยหน้าแบบนี่มากเลยว่ะคนนี้ ซิงเจียยู่อีละอะไรลูก ซิงเจียยู่อีละอะไร
เดี๋ยวเราใช้
สิ่งนี้พวกชายอ่ะโอเค นี่ไม่ได้เจอเลยไหมนะคนนี้
เจอ
เจอ
แต่ว่าตัวมันเล็กไง นี่มันโตขึ้นอ่าก็เลยจำไม่ได้
ใช่ไหม โอ้ จะมามากเลยเอาลูกเอา
อ่าค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในทุกๆทางนะลูก
ขอให้สุขภาพ อ่าขยับ อ่า
แต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลยสักคนไหม
เลยวะไม่เหมือนเลยเนาะอีเนาะ
ใช่ไหม ไม่เหมือนกันสักคนเลยอ่ะ
นี่เขามีสไตล์
คนละสไตล์เลยอ่ะ
คนละสไตล์คนละสไตล์
ทั้งหมดใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไงสามคนเนี้ยโตกลางเล็กเนี่ย
โอ
เหมือนกัน้ไหมไม่เหมือน
แต่ละคนแล้วถ้าฉันไปเจอข้างนอกฉันจะจำได้ไหมวะ
เดี๋ยวนี้การเนี้ยนี่นั่งหันไปอีจำใครได้วะ เรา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 ก็แต่รุ่นเล็กรุ่นโตโต
ใช่ไหม โอ
สวัสดีครับอี
้ ครับ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรง
คนนี้ก็ยังไงลูกสุขภาพก็แข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะรู้ไหมลูก
จ้าด้วยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลูก
จ้าด้วยค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
โป่งเอาโป่งโป่ง แข็งแรงแข็งแรงค่ะอีความสุขเยอะ
จ้าเหมือนกันเหมือนกัน
ไปเที่ยวบ่อยๆไปเที่ยวบ่อย
<laughs> ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน นึกคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาสิ่งที่อยากหวังไว้ก็ได้อยู่แล้วนี่ในปีนี้ก็ให้ มันรู้จะพูดคำไหนนะสมหวังแล้วกันอ่ะโอเค อ่ะเด็กๆเหรอ
นั่งลงนี่เอาการเอาการมาถือเอาพี่จะแปลถือ
อ่ะออกัสมาถือ
เอานั่งลงครับขอให้อะไรโอ้ยนั่งนี่ไม่ได้ให้
อย่าเพิ่งหิวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงกันนะคะ
อ่ะ นี่ก่อน อ่ะ
เดี๋ยวเตรียมชมการแสดงของเด็กๆ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะติดตามอยู่ทุกวันเป็นห่วงทำงานเยอะ
อ่าโอเค
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดปีตลอดไป
ก็ให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนก็มีอะไรอ่ะมีความสุข สิ่งเดียวเนาะมีความสุขไม่ทุกข์แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆคนนะเอออ้าวไป
เอาวางไว้เอาส้มมา เอาส้มมา สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าให้แต่เด็กๆนะลูก
ขอบคุณคร
อ่า
ับ
ยังเด็กเหมือนกัน
เด็กเหมือนกันค่ะ
เด็กโคงสิ อ่าลูกอ่ะเอาไป
ยัง
จ้าไปไป
ยังอีก ยังอีก
ยังอีก
นี่ยังไม่หยุด
<laughs> เอาไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยส้ม
ส้ม
มีหน้าที่แจกค่ะตอนนี้
อ่ารับอ่างเปาทำไงทำไง อะไรก็ได้ อาลิส
อาม่า อาม่านี่อายุจะแตะร้อยแล้วไหม
จำไม่ได้แล้วมั้ง
อันนี้เป็นเป็นเอ่อ
ใช่เปล่า จุ๋ม
อายุจะแตะร้อยแล้วอาม่าแข็งแรงมากเลยยังแข็งแรงกันอยู่เลยอ่ะ จะแตะร้อยแล้ว
บอกว่าบอกจำจุ๋มไม่ได้แล้ว
ยังยังยังเออแต่ถ้าพูดถึงตัวไม่รู้ตัวไหนตัวตัวใหม่ตัวเก่าแต่ว่า
ตัวนู้นอินสแต็กใหม่กว่า
หรอ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะกินแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับนะคะคลิปในวันนี้พวกเราทุกคนก็สนุกสนานกันเนาะกับบรรยากาศกับลูกๆหลานๆทุกคนนะคะก็เขามีทั้งหมดสิบสองตัวนั่นหมายถึงคือครอบครัวพี่บีใหญ่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนเลยค่ะคุณลูกค้าขาแล้วก็เราเจอกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะอ่านี่อาหารจานแรกมาแล้ว กินก่อนค่ะคุณขาแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ตบท้ายด้วย
ดูของน้องเชอสิ
อุ้ย จริงปะเนี่ยพี่เมย์นับให้หน่อยทำไมแชมป์ไม่เจออย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่ถึง
สองพัน
สองพัน
ของอากู
สองพัน
ของอาม่า จำตรงไม่ได้ด้วย
ทำไมพี่แชมป์มีแต่แบงค์ร้อยน้องเชอมีแต่แบงค์ห้าร้อยสองซองแล้วอ่ะ
ก็ให้ผิดว่าดูน้องแชมป์ดีน้องแชมป์ได้ห้าร้อยพี่เชิญได้สองพัน
น้องเชอแกะสามซองปลาไปสามพันกว่าแล้ว พี่แชมป์ยังอยู่หลักพันกว่าบาทอยู่เลย
ใจสู้ๆที่ตรงนี้เออตรงนั้นแหละ เท่าไหร่
เท่าไหร่
ร้อย
อ่าไม่ใช่ซองนี้
สามร้อยอ่ะ
อ่าน้องเชอน้องเชอเท่าไหร่
อีกแล้วอ่ะ
อือหือผลประกอบการ
นี่สองใบ
พันเลย
อีกอันนึง
ของน้องเชอเยอะมาก
เดี๋ยวค่อยนับทีเดียว
เดี๋ยวค่อยนับทีเดียวแกะออกมาก่อนลูก
อันนี้คือ
พี่เมย์ช่วยพี่เมย์ช่วยน้องเชอแกะมาพี่เมย์ช่วยแกะ
ร้อย
ไม่ต้องนับลูกไป
หนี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 
อยาก
มันเป็นต้องหาสองพันหมดแล้วคน
เอง
นี่ไง เจอแล้วเท่าไหร่
ซองใคร
สองพันค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกัน
โอเคเราเปิดอีกซองหนึ่ง
เอาแกะสิ
ไม่แยกดีๆอ่ะเออแยกดีๆอันนี้ลุ้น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 
ว่าแล้ว เหมือนเดิม
แม่ว่าห้าร้อย
เพราะว่า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ของคนเดิมแล้ว ไม่ใช่ห้าร้อยและหนึ่งร้อย
เท่าไหร่ มีอีกมีอีกไม่เห็นมีอีก ไม่เห็นมีอีก
มีอีก
หนักตัวเองดึงออกไม่หมดด้วยอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เท่าไหร่
รอ
อู้
ว้าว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 
ว้าว สีม่วงอีกแล้ว
น้ำเท่าไหร่
โซน้องแกะแบบนั้นเลยเหรอ
ดูสิ
โซน้องแกะดีๆ
น้องเชอ ได้สีอะไรคะ
สีม่วงอีกแล้วอ่ะ
พี่เป็นได้เท่าไหร่แปดร้อย ซองนั้นได้เท่าไหร่คะพันหนึ่ง พันหนึ่งหรือแปดร้อย เชอคะ เธอได้เท่าไหร่แล้วเนาะ
แม่บอกแต่ลูก
เดี๋ยว
เยอะมาก
อาจจะหนึ่งแสนเหมือนรอบนั้นหรือเปล่า
นี่ปิกาจู
รอบนั้นได้หนึ่งแสนกับ
แกะเอาปิกาจูสิ
อุ้ยของแม่จุ๋มอะไรเนาะ
โอ้ยไม่อยากแกะของแม่จุ๋มมามาน่ารัก
เอามันน่ารักเก็บซองไว้ดิ มันน่ารักเก็บซองไว้
กองมีเป็นล้านอันเลยเนี่ยเยอะมากรอบนั้นได้ตังค์เยอะกับเธอคนละหนึ่ง
อ่ะพี่แชมป์แกหมดแล้วเหรอคะ
ยัง
แกหมดกันค่ะ
แม่
ว้าวเท่าไหร่
ว้าวว้าวอีกแล้ว
เอาไม่ใช่หาใหม่
แต่ว่าพัน
ซองมันปนกันหรือเปล่าได้แยกไหม
แยกอยู่
ชุดก็แดงโซฟาก็แดงได้แต่แบงค์สีแดง น้องเชอได้แต่แบงค์สีม่วง
โอเคค่ะ ผลประกอบการปีนี้
ก็ดูสิแค่แบงค์ร้อย
โอเคค่ะ
กอง
บ๊ายบายก่อน
สองข้อสองข้อสองข้อปิดท้ายแกเลย แม่มาแล้วลูก
อ๋อซองกับป๊านับให้ นับให้หน่อยนะคะ ซองกับป๊าได้มาหนึ่งซอง นับซิไม่กี่แบงค์
โอ้ ยหนึ่งร้อยจ้า มีแต่หนึ่งร้อย
นับซิได้กี่แบงค์
โอ้ my god หมดแล้ว
นับซิได้กี่แบงค์ นับซิป๊าป๊าได้กี่บาท หันมาหามาม่าสิคะ
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
หนึ่งสอง
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
โอเคป๊าป๊าได้เท่าไหร่คะ
แปดร้อย
โอเคค่ะ รวมกับน้องเชอร์น้องแชมไปเลยค่ะ โอเค บ๊ายบาย